พลเอกทะเกิง มุ่งธัญญาค่ะ ปรบมือให้กับหลานแล้วก็คุณตาด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย
How are you? Welcome, welcome to Thailand. How are you? How are you? Welcome, welcome to Thailand. How are you? Welcome to Thailand, lady and gentlemen, lady and gentlemen. How do you do? I am very glad, I happy to see you. Welcome, welcome to you. What can I do for you? Welcome to Thailand, welcome to Thailand. Thailand land of smile, Thai lifestyle, smile Thailand. Happy is in your hand, happy is in your hand. Woman and man said, oh darling. Thailand land good culture, Thai inter everything. Let's go, let's go shopping. Let's go, let's go shopping. You eat, you drink, take it easy. Tradition Thai show, tourist edition Thai show. Oh, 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 oh. I tell you no many, many. I tell you no, you go to see. ลอยกระทงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ พิธีไหลเรือไฟ ไหว้สาเชียงราย เซิ้งบั้งไฟอีสาน งานชักพระภาคใต้ แห่เจ้าแม่ลุยไฟ เมืองใต้ปัตตานี เถิดเทิงอยุธยา แห่ผ้าพระสมุทรเจดีย์วิ่งควายชลบุรี งานช้างเมืองสุรินทร์กินเจเมืองภูเก็ต Tradition Thai show โอ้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  I tell you no many many I tell you no you go to see.
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
โอ้โห คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่งอยู่เฉยๆได้ยังไงคะ นั่งแล้วจะนั่งติดไหมเอ่ยหลานน่ารักออกขนาดนี้ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลาย นั่งอยู่เฉยๆได้ไหมรับลูกรับขอบคุณค่ะ
พิมพ์ไปอันนาไปช่วยไปลูกไปช่วยน้องไป
รับแทนได้ไหมคะ รับเงินก่อนลูกรับเงินก่อนรับดอกไม้ลูก โอ้โหนี่คอนเสิร์ตไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่างานนี้นะคะเนี่ยรับนี่ก่อนลูกรับนี่ รับนี่ถือไว้ลูก โอ้โหนี่คุณตาบอกให้ใส่กระด้งอย่างนี้คุณตาคุณยายทั้งหลายไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูรับแทนได้ไหมคะ หนูเตรียมรับแทนได้ไหมคะรับ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์รับเงินก่อนค่ะ นี่หนูรับแล้วลูกนี่ลูกนี่คุณตานี่ให้ รับค่ะ ให้กับน้องโตหน่อย เอาเร็ว คุณตาคุณยายขายังนั่งอยู่เหรอคะจะลุกมาอีกไหมคะ คิวสั้นแล้วนะคะ โอ้โห เด็กขนาดนี้เล่นได้ขนาดนี้ ขอเรียนว่าน้องเพลินคนเล็กเนี่ยนะคะ ไม่ได้รับการสอนมาน้องพิมพ์นี่เรียนมาจากโรงเรียนนะคะ แต่น้องเพลินเนี่ยเห็นพี่สาวเรียน เห็นพี่สาวรำเลยอยากจะรำบ้าง และนี่ฝึกมาจากพี่สาวเก่งมากค่ะ ตบมือให้น้องเพลินอีกครั้งนะคะ ปรบมือให้คนช่วยถือด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องหนู คุณป้าคุณยายอยากจะทราบชื่อหนูจากปากหนูละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนูขอบคุณแล้วไม่เห็นได้เลยค่ะ น้องพิมพ์แนะนำตัวอีกครั้งนะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงกฤษยา วรรณมาศชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์ค่ะ
แล้วน้องหนูล่ะคะ
อันนาวางก่อนก็ได้ลูก อันนาวางก่อนก็ได้ลูก
เมื่อจะ
ชื่ออะไรคะ น้องเพลินดังๆ
นอกจากเต้นเป็นแล้วทำอย่างอื่นอีกเป็นไหมคะ อย่างเช่นร้องให้แม่พาไป department store ไปขอซื้อของเล่น มีไหมคะ ไม่มี แสดงว่าเป็นเด็กดีนะเนี่ยเนาะเงินเก็บได้เยอะๆเก็บไว้เป็นทุนการศึกษานะคะ อย่าให้คุณตายึดไปนะลูกนะค่ะปรบมือดังๆให้กับหลานสองตัวน้อยๆครั้งนะคะ